2 บาทแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะมีราคากันทุกบ้านนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ฟ้าจากร้านราชาธนบัตรไทยค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมกับเหรียญ2 บาท ที่ราคาเล่นกันถึงหลักแสนเลย แต่ก่อนจะไปดูนะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเหรียญ2 บาทแบบนี้แล้วว่าเอ้ยจะขายกันได้เป็นแสนทุกบ้านเลยไม่ใช่นะคะ มาดูข้อแตกต่างกันนะคะ ข้อแตกต่างมีแค่ 2 วิธีง่าย ๆเลยนะคะ อย่างรุ่นนี้นะคะที่อยู่ในตลับเกจอย่างนี้นะคะ ที่เล่นกันสูงถึงราคาหลักแสนนะคะ ข้อแตกต่างเลยด้านหน้านะคะบล็อกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราหมุนเหรียญกลับมาอย่างเงี้ยด้านหน้ากับด้านหลังหัวจะตรงกัน ถ้าที่บ้านใครมีนะคะ เหรียญ2 บาทหน้าตาแบบนี้บล็อกแบบนี้นะคะ ดูก่อนนะคะ ดูคลิปให้จบก่อนตัดสินใจนะคะ ใครมีแบบนี้ทางร้านรับซื้อราคาหลักแสนนะคะ ส่วนในมือที่ถืออยู่อีกเหรียญหนึ่งที่ไม่ได้ใส่ตลับไว้เปล่าๆแบบนี้ไม่ได้มีมูลค่าอะไรนะคะ สามารถใช้จ่ายปกติได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้ว อยากจะให้ย้อนกลับไปดูคลิปให้จบให้เข้าใจก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจนำมาขายนะคะ ให้แยกดูว่าเหรียญของทางบ้านเนี่ยของใครเนี่ยมีราคากับไม่มีราคานะคะ หากใครสนใจอยากจะสอบถามหรืออยากจะซื้อขายนะคะ สามารถแอดไลน์ส่งรูปมาประเมินราคากับทางร้านได้ที่ @kingbank ราชาธนบัตรไทยนะคะ